โคจรลอยไปด้วยกันอยากให้เป็นการเดินทางระหว่างหัวใจอยากอยู่ในวงโคจรดึงดูฉันไว้แค่อยากจะหมุนหุ่นไปท่องอวกาศด้วยกันให้วงแหวนเกี่ยวเราไว้ให้ใกล้กันอีกขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับณเดชน์หน่อยค่ะ
สุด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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดสุดๆไปเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้แฟนๆรอแบบป้ายไฟพร้อมตั้งกล้องเรียบร้อยเลย
ขอบคุณครับ
นั่งคุยมาครึ่งชั่วโมง คุณแม่เนี่ยถอดแว่นมาตลอด พอจะถึงซีนคุณนะเขาเอาแว่นขึ้นมาใส่เลย
ใส่แว่นเลย
ทำไมเหรอฮะ
คุณแม่ใส่แว่นเห็น
ชมชัดชัดชัดที่สุด
แม่ เห็นชัดไหม
ครับ
ชัดเนาะ
แล้วตอนเห็นหนูเนี่ย คุณแม่อ่ะดูเบอร์เบอร์ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
พอณเดชน์จะมาใส่แว่นเลย
ใช่สุดๆไปเลย
ครับ
ชอบตรงนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นให้ณเดชน์ทักทายแฟนๆที่มากันเยอะมากวันนี้
อ่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมวันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ
ครับ
ไม่ได้มีโอกาสมาออกงานอีเวนต์นานมาก ๆ แล้ววันนี้ขอบคุณ
<laughs>
Best International มาก ๆ เลยที่
ค่ะ
ให้ผมมาได้เป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญนี้วันครบรอบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วครบรอบ
ใช่เลย
11 ปีก้าวเข้า
11 ปี
ครับผม
สู่ปีที่ 12 เป็นไงบ้างแขนดีขึ้นยัง
ครับผม นี่ครับมือนี้ไม่จับไมค์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
แต่เริ่มขยับอะไรได้
ยัง
เออแต่เริ่ม
แล้วนะ
กำไม่ค่อยได้ครับผม
อ
มันต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
๋อใช่หาย
นิดนึงขอให้หายเร็วๆด้วย
ขอบคุณ
ไวๆน
นะครับ
ครับ ขอบคุ
ะ
ใช่ครับ
ณครับ
ค่ะ เอาแหละวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาคุยสักนิดนึงว่าวันนี้คนมาให้กำลังใจณเดชน์เยอะมาก
อืม ใช่
ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้คะ
ครับ
โอ้โหดีใจมากครับ ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมั่นใจว่าใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลัง plan ที่จะมีการไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
เยอะเลยฮะ
อ่ะ
ผมว่าทุกคนมายืนอยู่ถูกที่แล้ว
ถูกต้อง
อืม
เพราะเดี๋ยวเราจะได้ฟังเรื่องราวดีๆ เรื่องราวรายละเอียดกับการท่องเที่ยว ทั้งตัวผมเองทั้งกับทางเบสด้วยครับผม
ใช่
ใช่เลยครับ
อะอย่างณเดชน์เองก็เป็นคนชอบเที่ยว
ครับแน่นอนฮะ
ก็จะเห็นในแบบว่าในโซเชียล
ก็คือเป็นคนทำงานหนักๆหนักๆแล้วก็เที่ยว
ครับ
เอ
ยาวๆไปเลย
อแล้วเวลา
ถูกต้องพี่
ใช่ไหม
เที่ยวเขาก็ไม่ได้เที่ยวคนเดียวเขาก็
ใช่
เขา
ไป
อ่ะ
ไปกับใครล่ะ
เที่ยวแบบ
อ่ะ
อ๋อหวานตลอดเลย
คุณแม่เขาไง
อะไรแบบนี้นะคะอย่าง
<laughs> ครับครับ
เออดูเขิน
อันนั้นไม่ต้องทัวร์ฮะ อันนั้นไปกันเองได้ครับผม
ครับ
อ่ะอย่างเงี้ยไปเที่ยวบ่อยไหมปีเฉลี่ยปีหนึ่งน่ะไปเที่ยวกี่ครั้ง
เออ
จริงๆคล้ายๆที่พี่โบพูดครับคือทำงานเก็บเงินแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งว่าเอาเดี๋ยวสักเดือนนี้แหละจะต้องไปเที่ยวให้ได้อะไร
ครับ
อ่าสลับไป
เงี้ยครับ จริงๆก็ plan ไปเที่ยวปีหนึ่งน่าจะประมาณรวมในไทยด้วยนะครับ ในไทยในต่างประเทศก็ประมาณ
ค่ะ
3-4 ครั้ง
3 ถึง 4 ครั้งต่อปี
ใช่ใช่
เท่านี้ก็เวลาเขาได้เท่านี้จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
ครับ
แต่ไปมันก็ไปให้ดีที่สุดนะ
เออ มันก็เหมือนเป็นการชาร์จแบตเนาะทำงาน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ผมว่าไปเที่ยวมันได้เหมือนกับการเอาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหนื่อยความล้า
เหนื่อย
อ่า
เรื่องอะไรเครียดๆเนี่ยมันออกไปจากบ่าจากไหล่เราบ้างแหละเอาภาระออกไปสักพักหนึ่งกลับมาก็มาสู่ชีวิตของความเป็นจริงกลับ
ครับ พักบ้าง แล้วมันจะได้เหมือน
ๆค่ะ
มาทำงานเหมือนเดิม
refresh ตัวเองด้วย
ใช่ครับ
มีทริปไหนที่รู้สึกว่าเราประทับใจเวลาเราไปท่องเที่ยวที่ทริปนี้รู้สึกอุ้ยชอบจังเลยอ่ะรู้สึกอยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ เออ แนะนำหน่อย
ส่วนตัวผมว่าส่วนตัวเป็นคนชอบทวีปยุโรป
อ่า
อืม
เป็นคนชอบทวีปยุโรปแต่จริง ๆ แล้ว
เย็นๆหน่อยสบาย
ใช่ครับ
เย็นๆเออ
ก็รู้สึกว่าเที่ยวเอเชียของเราก็ดีมีเยอะเหมือนกัน
เออใช่
ๆครับ
นะครับ ผมเองก็เคยไปฮ่องกงนะไปเวียดนามไปพม่า
เออ จริงๆน่าจะไปมาเยอะแหละเนาะ
ใช่
ใช่แต่ว่า ยังมีหลายที่ที่ยังไม่ได้ไปเหมือนกันในเอเชียแต่ว่า
อืม
ครับ
ถ้าแบบได้ไปพักผ่อนจริงๆก็รู้สึกว่าอิตาลีอะไรเงี้ยครับ
อืม
เนาะมันก็จะได้ความโรแมนติก
รู้สึกว่าได้ ใช
อ่
ด้วยอะไรอย่าง
่
า
เงี้ย
จริงๆอยากจะถามว่าเที่ยวกับใครแต่คงไม่ต้องถามแล้วแหละเนาะเออ
ก็เห็นบ่อยจะตายเห็นบ่อยจะตาย
ครับผม
ใช่ทีนี้จะถามโอ้ยทำไมกระแทกปากโทษทีจะถามว่าเอาไปแต่ละที่เนี่ยมันน่าสนใจหมดแต่อะไร
เออ
ครับ
ที่คุณเน้นเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักที่กินหรือว่าที่เที่ยวเราจะคำนึงถึงอะไรมากที่สุดเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย
เออ
ผมเป็นคนที่
เรื่องกินไหม
เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบวางแผนก่อน
เออ
ค่ะ
เวลาจะเที่ยวอะไรเนี่ยชอบเป็นหัวหน้าทัวร์
คุณต้องรู้จะไปไหนวันไหนยัง
อ๋อเหรอ
ใช่ผมจะแบบ
ไง
ทำ plan เลยเหรอ
วางแผนมาเลยว่าใช่บิน flight นี้ต้องไปถึงอย่างนี้อยากไปถึงก่อนแล้วก็
เป็นไกด์ณเดชน์นะไกด์ณเดชน์เออ
ไปเที่ยวก่อน ใช่ไปกินข้าวไปอะไรก่อนแล้วค่อยเข้าโรงแรมกระเป๋าเก็บไว้บนรถนู่นนนี่
อ่า
ชอบวางแผนในการเที่ยว
ครับ
ค่ะ
จะชอบไปลองร้านอาหารใหม่ๆคือ
อืม
มี list ทำ
ทุก
list ไว้หมดเลย
ใช่ใช่ทุกเย็นเนี่ยจะต้องมีแบบไปกินร้านนี้ต้องลองร้านนี้ลองดูในGoogle Map เองหาเองแล้วก็ดูว่าต้องไปกินร้านนี้นอนที่นี่นอนแถวนี้ตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยจะ plan
อ่า
แต่จริงๆแล้วการวางแผนก็ควรมีแต่ว่าวางแผนที่ดีก็สำคัญ
ครับ
วางแผนแน่นๆจนเกินไปก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยอีกเออ
อ่าจริงๆ
ใช่
ใช่ใช่
บางทีมันแน่นไปแล้วมันไปไม่ครบนะ
จริง
<laughs> บางทีมันเร่งเร่งเร่งไปหน่อย
ใช่ อีกอย่างพี่เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยแล้วเรา plan ไปเองเนี่ย
ครับ
แล้วเราต้องดูแลครอบครัวคณะ
ลูกทริปของเราอ่า
ลูกทัวร์ที่เราไปเนี่ยเอาจริงไหมเหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อย
ใช่ใช่
พี่เคยไปเที่ยวกับแบบคุณพ่อคุณ
จริง
เข้าใจ
แม่
เหนื่อย
เข้าใจ
ญาติมิตรพี่น้องไหม
มาก
เข้าใจ
โอ้โหแต่ละคนอยากตรงนี้แต่ละคนอยากนั้นโอ้โหปวดหัว
แล้วบางทีเขาคล่องตัวไม่เท่าเราอ่ะ
ใช่
ใช่
มันก็ต้องค่อยๆ
ใช่
ค่อยๆ
ใจเย็น
ใช่
เออจริง
ก็เลยบอกที่บ้านได้เหมือนกันว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะให้ทัวร์มาช่วยแล้ว
ๆ <laughs> โอเค
ให้ทัวร์มาจัดการเพราะว่าหนึ่งก็คือเรามีเขาเรียกว่ามัคคุเทศก์นะมี
มีผู้ช่วย
ใช่
ไกด์มีผู้ช่วยมีคนดูแลเราสามารถที่จะtailor-made
มีไกด์
trip ของเราก็ได้เหมือน
ใช
ถูก
กัน่
แล้วจริงๆเขาก็ไปเที่ยวตามสิ่งที่เราอยากจะไปนี่แหละ
ใช่
ใช่
เออ
ใช่อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวนี้ทัวร์เขามีการปรับเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบทัวร์แบบกลุ่มใหญ่ๆเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไป
จริง
private
กลุ่มเล็กได้
ครับ
เฉพาะครอบครัวเฉพาะแก๊งเพื่อนได้เลย
ได้จนถึงสองคนนะ
ครับ
จริง
คิดดู
ถูกต้อง
คงไม่มีใครเรียกทัวร์ไปคนเดียว
จริงเหรอฮะ
จริง
นะสองคนได้เลย
มีป่ะมีทัวร์สองคนด้วยเหรอ
ณเดชน์เมื่อกี้พี่ไปถามพี่บุ๋มเจ้าของบอกว่า
มีสองคนมี
อ่าฮะ
พอดีหนูอยากจะไปกับสามีอะค่ะแต่ว่าไปกี่คนเอาแค่สองคนพอรับจัดไหมคะบอก
เขาจัดให้เลย
คือเขา
ได้
plan ให้ได้เลย
plan ให้ได้เลยดี
ใช่
ว้าว
มากๆเลยแบบนี้นะคะ
ครับผม
อะอย่างณเดชน์เองเนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเดินทางบ่อยนั่นแหละแต่ว่ามีเคล็ดลับยังไงอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะไปท่องเที่ยวให้รู้สึกว่าสบายใจ
อ่า เออ
หรือไปท่องเที่ยวยังไงให้รู้สึกว่าปลอดภัยเวลาอยู่ไปต่างประเทศมีเทคนิคยังไงบ้าง
เออก็จริงนะ
ผมว่าก็ จริงๆแล้วการที่ เราไปเที่ยวโดยการที่เราอาจจะไม่ต้องลงไม้ลงมือลงแรงเองในการวางแผนทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็น
อืม ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันยืนยันแล้วว่าโอเคหนึ่งก็คือโรงแรมไม่มีปัญหาแน่
อืม
การเดินทางเรื่องรถเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรือเป็นอะไรก็ตามไม่น่าจะ
อ่า
ครับ
มีปัญหาแน่เพราะทุกอย่างมันถูกวางแผนมาโดยมืออาชีพ
ครับ
ค่ะ
อ่ะจริง
จากคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราได้เลือกไปเที่ยวที่ไหนก็ตามโดยมีทัวร์ที่
อืม
ที่แบบว่ามีการันตีมั่นใจได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจเวลาเราไปเที่ยว
มั่นใจได้ ครับ
อ่ะแต่จริงนะใช่
น้ำพริกน้ำเพิกปลาลงปลาร้าบอง
เขามีครบ
ได้หมดเลยมีหมด
เราไม่ต้องพกไปเองครับ
แล้วพกเองก็อยู่ตรงตมนั่นแหละแต่เขาจะมีวิธีว่าเออคุย
ใช่
เออ
ยังไง
ใช่
เราฝากแบบว่าพี่ๆที่ดูแลเราไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ มันอุ่นใจมันอุ่นใจ
ค่ะ ใช่
ใช่ก็รู้สึกว่าการที่จะไปเที่ยวแล้วรู้สึกสบายใจเนี่ยผมว่าไปเที่ยวกับทัวร์รู้สึกสบายใจสุด
ครับ ไปแบบโล่งๆเตรียมแค่เสื้อผ้าแล้วไปเที่ยวเลย
ใช่ ใช่
ก็อย่างล่าสุดเนี่ยอย่างณเดชน์บอกว่าสมมติถ้าจะต้องไปกับแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
เออ
อะแบบผู้สูงอายุเยอะๆไปกัน
ครับ
ใช่
แบบหลายๆคนเห็นบอกว่าตัดสินใจอยากจะเริ่มที่จะแบบมองแพ็กเกจทัวร์แล้ว
อืม
ใช่ครับ
พิจารณาจากไหนสมมติถ้าเราจะต้องซื้อแพ็กเกจทัวร์จริงๆเราจะดูจากอะไรบ้าง
นั่นน่ะ
ผมว่าความหลากหลายในเส้นทางการท่องเที่ยวของประเทศนั้นๆหรือว่า
เอออันนี้สำคัญ ครับ
เออ
บริษัททัวร์ไหนมีโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจบ้างเพราะบางที มีสมมุติว่าดูบริษัทหนึ่งมีแค่1
ค่ะ
2 3
อืม
แต่ว่าเราอยากไป อยากไป1อยากไป3แล้วก็อยากไป6อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ความต้องการคนในครอบครัวมันหลากหลาย่นะ
ใช
ใช่ใช่แต่ว่าก็ที่ BestInternational เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีแบบว่า
โหครบ
ใช่ไหมฮะมีความหลากหลายในโปรแกรมการท่องเที่ยวประเทศหนึ่งผมแอบเห็นในโบรชัวร์เมื่อกี้ประเทศหนึ่งอย่างเช่นเวียดนาม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นมีอยู่ประมาณ8-10 โปรแกรม
คุณดูอันเดียวกับของพี่ด้าเลย
อ่ะจริงดูเหมือน
มีเป็น
ใช่ไหมฮะ
กัน
สิบสิบเลย
จริง
แบบโอ้เวียดนามแล้วคือโปรแกรมเที่ยวเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะฮะ
ใช่ จริง
เรานึกว่าแบบมีเฉพาะแบบแค่นั้นอะไรเงี้ยแบบตามสถานที่ท่องเที่ยวที่
เออ ค่ะ
จริง
หลายๆคนเคยไปอาจจะเป็นที่แบบ ประจำของทัวร์แต่ว่าผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่เหมือน
ครับ
ใช่
ที่นี่พยายามจะฉีก
เส้น
เส้นทางออก
ใช่ใช่
ทาง
ไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
จริง
เราไปเราก็อยากจะกลับมาคุยว่าเราไปไหนที่เพื่อนไม่เคยไปบ้างอ่ะ
ถูก
ถูกต้อง
มันก็จะสนุกตรงนี้แหละ
ต้อง ใช
ครับผ่ม
ครับผม
ค่ะ วันนี้ไหนๆณเดชน์มาร่วมงานนะคะถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ
อืม
11ปี
ครับ
ครับ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 12 ของ Best International นะคะมีอะไรอยากจะบอกกับ
ใช่แล้วครับ
Best เชิญเลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทางผู้บริหารเบสมากๆนะครับผมที่ได้ให้โอกาสผมมา รู้สึกแบบว่ามีความสุขอีกครั้งในการที่ได้มาเจอแฟนๆในวันนี้เพราะว่าก็ห่างหายจากการออก
ไม่ได้ออกอีเวนต์นานแล้วด้วย
ใช่
อีเวนต์นานมากๆนะครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ขอ say happy birthday นะครับผมกับทาง Best International ด้วยครบรอบ 10 ปีนะครับผมขอให้ก้าวสู่ปีที่ 12 ด้วยความมั่งคั่งนะครับแล้วก็นำเอาความสุขความปลอดภัยนะครับผมของลูกทัวร์นะครับผมที่มีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแบบนี้
ครับ
ให้ยาวนานไปในช่วงปีที่ 12 ที่จะมาถึงนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญพิเศษของเรา nadech ครับผมั
ขอบคุณคร
ใช่แล้วค่ะ
บ
น่ารักมาก